สายวัดกันเลยค่ะ
ถูกต้องมา
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
ใครครับ
โอ๊ตครับ
โอ๊ตไหนฮะ
คุณโอ๊ต
โอ๊ตเมืองทองครับ
โอ๊ตเมืองทองนะครับ
โอ๊ตเมืองทอ
ครับผม
งคำถามมา
เอ่อห้องอะไรเหม็นเหม็น
ห้องอะไรเหม็นเหม็น
ครับ
ห้ามห้ามอะไรเหรอ
ห้อง
ห้อง
ห้องอะไรเหม็นเหม็น
ห้องเหรอ ห้องน้ำผู้หญิงเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ห้องน้ำชายสิ
ไม่ใช่ครับ
ห้องอะไรเหม็นเหม็นเหรอ ห้องอะไรเหม็นเหม็นใช่ไหม
พร้อมแล้วไปค่ะ
ไป
ห้องอะไรเหม็นเหม็น
ห้องอะไรเหม็นเหม็น ห้องห้องน้ำไง
ห้อง
ไม่ใช่ครับ
อ่าห้อง ห้อง
เหม็นเหม็นด้วยนะ
ห้องอะไรเหม็นเหม็นเหรอห้องเก็บขยะ
ไม่ใช่ครับ
ห้อง ฮ่องกงฟู้ด
ฮ่องกงฟู้ด
อะไรนะครับ
ฮ่องกงฟู้ด
ไม่ใช่ครับ
อ่า
ห้อง
แล้วอะไรอ่ะ
ห้องอะไรอ่ะ
ห้องเต้ครับ
ห้องเต้
ขี้
อ๋อโอเคโอเค
ไปนอนแล้วลูก
ครับผม เรียบร้อย ห้องเต้ห้องเต้
ถึง
เหม็นจริงไหมครับ
ทำไมวะ
บอกแล้วต้องเปลี่ยนคนรับเชื่อพี่คนรับสายอ่ะ
แต่พี่อันหันมาหัวเราะร่าใส่ใส่หัวเราะ
วางยาวางยา